อันนี้อยู่สระแก้วลพบุรีเด้อโอ้ยลูกเอาหมามา นำเห่าใส่หูคักให้พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงหมาเห่าเด้อ ลูก เห่าอันอันมันแปลก กินมันก็เลยเห่า เอาหมานั่งรถมานำซั่นเด้ มาแล้วเห่าเอาเห่าเอา ไม่เคยกินแม่สักทีเลยเนาะเออนี่ตรงนี้มีอะไร
เอาสระแก้วแม่แม่
เออ มีอะไรขายบ้าง
มีอะไรอย่างก็ไปจอดรถตรงนู้น
จอดตรงไหน
นู่น
เดินเอาเหรอ
เดินเอา
เอา
จะไกลไป
ไกลไปอะสิ ตรงนั้นมันก็ก็มีที่จอดอยู่ทำไม
จอดไหมอะ แต่เดินไกลนะ
เออ ตรงนู้นมีที่จอดอยู่ทำไมมาจอดไกลยังอ่ะ
มันจอดรถยากดิรถเขานั่งอยู่
อ๋อเหรอ
จอดยาก
อืม แล้วเราเดินไปสองคนเหรอ กระเป๋าต้องเอาเข้าข้างในนะเรื่องกลัวคน
ไปคนเดียวไหมล่ะ
นะ
หนูไปไหมล่ะ หรือว่าแม่ไป
หมาจะกัดแม่สิ
แม่ไป
<laughs> แม่ก็ไม่อยากไปอีกแล้ว
งั้นไปโน่นในตลาดแม่ไปดูว่ามีอะไรกินไหมแค่นั้น
ฮะ
แต่ตลาดมันจะวายแล้วแหละที่โน่นอ่ะ
ที่ไหน
ศรีธัญญาน่ะ
เออไปนู่นก็ได้ไปไปไปงั้นน่ะ แม่เดินไปนี่แม่ไม่ไปไกลไปไหน
แม่เอากระเป๋าออกเลยเข้ากินเดี๋ยวมันโดนเกียร์
ไม่กล้าไปหรอกไกลวันนะ อยู่กับหมาแม่ไม่อยู่ <laughs> กลัวมันกัด <laughs> ไม่เสี่ยงหรอก <laughs> หมาอะไรไม่กินกับคนเลย เห็นหน้าไม่ได้เป็นเห่าเกิดมันขบหัวแม่ทำไง
กลับมาหน้าเลือดเลย
เออ <laughs> ออกรถไม่ทันอีกละ ไม่เอาอยู่กับหมา เออไปนู่นยังก็ยังชั่วหน่อยมันจะได้ไม่นั่นเนี่ยมันวนมาหาแม่อีกแล้ว
แต่ถ้าเฉยๆก็มันไม่เป็นไรหรอกมันแค่นี้แหละ
กลัวมันมาขบหัวสิก็มา หัวจิก เป็นแผลอีกแล้ว กลัวอย่างเดียวแล้ว มันก็มาอยู่ทางเบาะแม่ด้วยมันจะไปโผล่เออก็ยังชั่วหน่อยไปนู่นน่ะ เออทำไมหมาตัวนี้มันไม่กินเนาะไม่เหมือนไอ้ไอ้นั่นเนาะ
มีปีใหม่อ่ะไอ้ใหม่กับไอ้มอม
เออไอ้ใหม่กับไอ้มอมยังก็ยังชั่วอันนี้โหดูจังเลย อยู่ใกล้ก็ไม่ได้เลย อันนี้สะพานเนี่ยนะ
สะพานหก
ของของเรานี่ข้ามข้ามสะพานหกใช่ไหม
ข้ามสะพานหก
อันนั้นมันเป็นสะพานเกียรติเขาเรียก รถคันนี้ก็จะไปเหมือนเรานี่มั้งเนาะ
ไป
อันนี้รั้วไอ้สวนสัตว์เนาะ มาถึงนี่เลย ไม่ไม่ ที่กว้างเหมือนกันนะสวนสัตว์เนาะ ตั้งแต่นู้นจนมาถึงนี่เลยนี่นะ กว้างนะ เนาะสวนสัตว์ลพบุรี ที่กี่ไร่ก็ไม่รู้ รีบดูที่มุมมาถึงนี่เลยหนูถึงสะพานหกเลย ตั้งแต่นู่นตั้งแต่หน้า นั่นน่ะ ยังไม่ได้ไลฟ์สดเลยวันนี้ยังไม่ได้เก็บกิโลเลยมีแต่ถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิป อีกอันนึงก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่า แบตเตอรี่หมด แบตไม่ค่อยดีเลยค่ะ อันนี้ก็เหลือไม่มากหรอกแต่ก็ถ่าย ถ่ายคลิปเก็บไว้เดี๋ยวไม่มีคลิปออก ข้ามสะพานหกโอ อันนู้น ที่มามันเป็นสะพานเจ็ดอันนี้สะพานหก ไล่ เข้าดึกไหมขิงอ่ะ กี่ทุ่ม
น่าจะสามทุ่มเลยมั้งมันปวดหลังอะนะหญิงอะ
เหรอ
ไปหาหมอมา
ปวดหลังอีกแล้วเหรอ
ปวดหลังอีกแล้ว
มันยกของหนักอะสิ
ยกของ
ก็เขาก็บอกว่าไม่ให้ยกของหนักดูมันก็ชอบยกของหนัก
ไปกรุงเทพไปเลยไปยกกระถางอะไร
โอ้ นั่นแหละแม่ก็บอกว่าอย่ายกอย่ายก
กลับจากแล้วก็ไปปลูกแล้วก็กลับมาก็ไปหาหมอเลยนะ
เหรอ
แล้วเพิ่งจะไปวิ่งรถ
แม่ก็บอกอยู่ว่าอย่าไปยกอย่าไปยกมันก็หลังไม่ดีเหมือนแม่ แม่ก็ปวดหลังนะหลังจากที่ยกไอ้กระถางนะ
แต่ไอ้ที่แม่ซื้อยาอันนั้นมันดีนะ
ยาอะไร
ไทเกอร์ยาแปะอะไรว่ามันแปะดี
อ๋อ แม่เอาให้มันมันแปะอยู่เหรอ
เพิ่งแปะนะก็ว่าดี
เหรอเออเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้อีก เอาตัวอย่างไว้สิเดี๋ยวไปซื้อปัจจัยสี่นี่มี
ก็ยังอยู่ที่บ้าน
อยู่กรุงเทพแพง เอาตัวอย่างไว้นะ นี่ขนาดไอ้ ยาอะไรเนาะที่แม่เคยซื้อเทียร่านะ ที่นี่ขวดละสี่สิบกับยี่สิบอยู่นู่นขวดละหกสิบ แพงไหมนะเกินกันเยอะเลยอ่ะถ้าขวดใหญ่ก็ ประมาณกี่กี่ไอ้นั่นเนาะ ขนาดขวดที่แม่เคยซื้ออยู่นี่อยู่นู่นหกสิบยี่สิบบาท ถ้าซื้อขวดใหญ่มันจะไม่เป็นเกือบร้อยนู่นเหรอ มันมันไอ อยู่กรุงเทพมันแพงเป็นบางอย่างบางอย่างก็ถูก ตาก็ไม่เห็นในคลิปกี่นาทีแล้วเนาะเนี่ยเนาะ มองก็ไม่ค่อยเห็นขนาดใส่แว่นยังมองไม่เห็นเลย เออเงียบแล้วก็ยังชั่วหน่อย แล้วมันไปตลาดนัดมันไม่เห่าอย่างนี้เหรอ
ไม่เอา
ตลาดนัดน่ะ เออ ไปคนเยอะๆนึกว่าจะเห่าจะหอนนะ
ถ้าไปไปใกล้ๆมันไปมองหน้ามันจะเห่าแต่ถ้าเฉยๆมันก็
เหรอ อ๋อ
ก็นอน
ไม่ใช่กลัวมันไปกัดคนตลาดนัดแล้วเสียเงินเลยนะ
ไม่กัด ไม่เคยกัดไม่เคยกัดใครนะ
อืม อืม แต่ก็อย่าประมาทเอามันไว้ในรถเหรอ
เอาเอาลงด้วย
เอามันไว้เอาลงด้วยเหรอ เอาลงด้วยที่ขายของอ่ะ เหรอ
แต่ไม่ไม่ได้ไปขายของ
ไม่ใช่เวลาเอาไปขายของอ่ะ
เอาลง
เอาลงไป ไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
อืม ไม่กลัวไม่อะไรหรอก หาที่จะจอดไว้ มันไว้ยัง เกลี้ยงตับแล้วมั้งไหนเลยตลาดนัดนะ
ตรงนู้น
ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้า
อ๋อ
มันจะวายเหมือนว่าสอง
อืม ไอ้ปกติเขาไอ้ขายเลิกกี่โมงอ่ะที่นี่
ประมาณทุ่ม
ทุ่มกว่าๆนั่นเหรอ
ใช่ทุ่มก็เริ่มเก็บ
เออเอาไปจอดนั่นนะ เดี๋ยวเอาตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยปิดคลิปก่อน คลิปสียาวไป ลูกไปตลาดนัดก่อน อยู่ตลาดนัดเขาว่าอิหยังบ่นี่ เอาจอดเลี้ยวหัวไปจอดจอดแล้ว
เลย
มีกี่คน
อันนั้นร้านแกงเหรอ
โอ้ อืมสวัสดีค่ะ